สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนพ้องน้องพี่มาแล้วครับผมสำหรับฮานอยวันนี้ 26 ช่องเลขหุ้นมงคลส่องเลขฮานอยทุกวันนะครับผมพี่น้องครับ วันนี้รีบเร่งเลยนะครับ ลงให้เลยนะครับ ลงให้เรียบร้อยนะครับผมสายรูดของบ้านมี 2 กับ 4 สายรูด VIP มี 2 กับ 3 ดูดีครับดูดีๆนะครับ ผมเน้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่คือสายเน้นของบ้านๆนะครับ 21 24 27 28 หลักสีก็ 41 44 47 48 เลขมันไม่หนีกันไกลนะครับ เมื่อวานลงให้เท่าไหร่3 2 กับ 3 มันออก 4 4 3 วานนะครับ แล้วบนมันก็ 296 ก็โดน 2 อีก มันไม่หนีนะครับ มันไม่หนีกันหรอกครับผมทีนี้มาดูสาย VIP วันนี้นะครับ สายรูดมี 2 กับ 3 เน้นก็ 21 24 27 28 หลัก 3 ก็ 31 34 37 38 เมื่อวาน VIP ข้างบนก็ออกอะไรครับ 927 ผมลงให้ 72 มันเป็นตัวกลับนะครับ ก็ 2 เข้าอีกครับผม มันไม่หนีกันไกลแล้วครับผม โอเคนะครับ ดูกันเป็นแนวทางเย็นนี้นะครับ ว่ามันจะมากันแบบไหนวันนี้ชั่วโมงรีบเร่งนะครับ เขียนลงให้เรียบร้อยเลย ให้ดูกันจะๆเลย ว่ามันจะมากันแบบไหน บ่ายๆค่อยๆนะครับ ร้อนมากครับผม นะขอให้โชคดีทุกคนนะครับสำหรับฮานอยเย็นวันนี้ ขอให้สู้ๆนะครับสำหรับไอ้โรคบ้าโควิดนี้นะครับ ผ่านไปเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ แต่วันนี้เรามาส่องเลขฮานอยกันก่อนว่ามันจะผ่านไปได้กันไหมนะครับ พี่น้อง ตามกำลังทรัพย์นะครับผมขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ